สวัสดีครับ ผมวิทูลฮะบก.เหยี่ยวข่าวได้เหยี่ยวข่าวTTVนะครับ นะฮะก็เกิดเรื่องเศร้าอีกมาตอน ออกข่าวเมื่อเช้าเนี่ย คุณยายนะ โดนคอลเซ็นเตอร์ฮะหลอกลวงลงทุน หรือเว็บพนันก็แล้วแต่นะ ก็ญาติมาตรวจสอบว่าเห็นเว็บพนันอยู่หน้าจอก็อะไรกันหลายอย่างนะคงจะมีเว็บพนันด้วย เห็นไหมเว็บพนันเนี่ยมือถือทุกเครื่องเนี่ยมันมีอยู่หมดเลยนะฮะมีเล่นเด็กนะ <coughs> นักเรียนเนี่ยนะป.6 มั่ง มัธยมมั่งก็ หยอดเรื่อยบาท2 บาท5 บาท10 บาทจนหยอดไม่มีเงินกินข้าวก็มี ก็มันเข้าถึงหมดนะฮะทั้งนั้นตำรวจไซเบอร์เนี่ยต้องให้เข้มข้นหน่อย เพราะเราเนี่ยกินภาษีประชาชน เราต้องให้ฝาดล้างให้หมดให้เข้มข้นอย่าให้มี เห็นไหมในมือถือนะเกลื่อนกลาดหมดไม่ว่า เว็บโป๊เพียบหมด พูดกันไม่อายนะว่าแก้ผ้าโชว์ก็มีทำไมถึง ไม่ดำเนินการ ตามกฎหมายให้เฉียบขาดไปเลยนะครับ นะตำรวจไซเบอร์ทำอะไรนะทำงานนะครับ ภาษีประชาชนที่ท่านได้รับเงินเดือนทุกวันเนี่ย เป็นภาษีประชาชน รู้ว่าท่านน่ะจะเหนื่อยทำงานแต่ก็ต้องทำ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีความสุขอยู่ดีกินดีไม่โดนหลอกก็ต้องทำ นะฮะ นี่แหละฮะวอนนะครับ เอาให้หมดอย่าให้เหลือนะฮะเอาให้หมด อย่าปล่อยทิ้งว่าปล่อยทิ้งแล้วชาวบ้านเดือดร้อนนะฮะ ฝากนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะฝากหน่อย เอาให้หมดนะเว็บพนันในมือถืออย่าให้มีถ้ามีผมถือว่าท่านนะทำงานไม่ประสบความสำเร็จทำงานไม่เข้าตา อย่างนี้มันก็ เสียนะฮะเพราะเรากินเงินเดือนประชาชน ภาษีประชาชนเรียกเงินเดือนประชาชนเลยครับที่ให้ท่านมาทำงานกันเนี่ย นะฮะ ต้องเข้าใจนะครับ นะฮะฝากหน่อยนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ